ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนพายุฤดูร้อน แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันที่ 8 มีนาคม โดยในวันนี้ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รายงานคาดการณ์และแจ้งเตือนภัยประจำวันที่ 8 มีนาคม โดยพื้นที่เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ภาคเหนือในวันนี้เน้นจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และอุทัยธานี ภาคกลาง เน้นจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ